อันนี้อัดอยู่สินะ สวัสดีครับ ผมนาย Kontachart Sukluang วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 4 ปี ภาคเรียนที่ 1 รหัสนักศึกษา 6824057 จะมา Sim Lower Finger 3 ครับ SolidWorks Add-in SolidWorks Simulation Premium Simulation You Study Thermal Liquid เปลี่ยนวัสดุเป็น Water Metal ทังสเตนมีค่าอะไรไหมมี ก็คือทุกอันมันมีค่ายกเว้นคาร์บอนไฟเบอร์สุดยอดเลย SolidWorks เลย ซึ่งpower ตรงนี้กับตรงนี้ 50 ติ๊กถูก แล้วก็ convection เลือกทั้งหมด 273 2 3ติ๊กถูก mesh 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 ไฟล์ถูก run <laughs> Elevation เรียก show min show max แล้วก็เปลี่ยนนี้เป็น mesh ถูก แล้วก็มาดูค่านี้สักหน่อย property เปลี่ยนเป็น metric ก็ค่าประมาณนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ